สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมารีวิวจักรยานใหม่พี่น้องเอ้ย ได้จักรยานใหม่นะครับ ให้น้องใหม่ นี่ครับ จักรยานไฟฟ้าอิสราเอลนะครับ ระบบ speed 5 speed เกียร์5 speed เราจะมาทดสอบให้ดูครับ เปิดสวิตช์ก่อน นะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บ มันจะมีเปิดไฟนะครับ เปิดไฟ มีแต่ด้วยนะครับ เปิด สวิตช์ นี่ครับ จะมี ถึงเกียร์ไหน ถึง5เกียร์นะครับ5 speed เกียร์5 speed นี่เปิดไฟ ปิดไฟ ตัวนี้แต่ โอ้ยโกกังเลยพี่น้องเอ้ย คันใหม่ สวยหรู เหมือนใน คันนี้ครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณ60กว่านะครับคันนี้65นะครับความเร็ว65กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าไว อยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ แบตเตอรี่ก็ เนาะจะเปิดให้ดู แบตเตอรี่จุความจุอยู่ที่ กี่แอมป์20แอมป์นะครับโอ้ความจุ 48โวลต์20แอมป์48โวลต์20แอมป์โอ้ความเร็ว
โอ้
ได้การนะ
เดี๋ยวแม่บ่เดี๋ยว
มาพี่มัน
มาครับมาเจิม
เดี๋ยวไม่เนี่ย
โอ้ยเด็ก
บ่เดี๋ยวมันบ่คุ้นเด้มันติบ่คุ้น
ล้าง
<laughs>
ล้อล้างล้อ
เออล้างล้อมันป่ะ
ล้างล้อพี่ เอานี่
เจิมรถ
มาเจิมรถ พี่กว้าง
ก็ได้นี่
5,000พี่
5,000โอ้ก็ถึงแค่
ยังว่าเดี๋ยวของพี่ 5,500ฮะ
5,700แล้วเฮา 5,700แล้ว
เอา5,700วะ
แบต20ด้วยโอ้โห
แบต20ด้วยคันนี้
ยอดเลยเนี่ยนะแบตเศร้า
โอ้
5,000
แบต20แบต20ดอก5,000อีกด้วย
ไม่มีดาวด้วยนะ
เออไม่มีดาวด้วยเอา
พี่ดาวพอ
ฟรีดาวอ่ะโอ้โหสุดยอด
ซื้อก้อนเสียเปรียบว่ะ
โล
รถรุ่นใด
เหมือนของพี่กว้างเลยเนี่ยไอ้ที่ว่าไฟเบรกไฟอะไรมีครบหมดเลยเนี่ย
มันก็คนละยี่ห้อมั้ง
ยี่ห้อแต่ไฟเฟยเหมือนกันหมดไฟไฟ
แต่ว่าไฟเหมือนกันหมดเลย
มันคมแรงไป
60กว่าเลยพี่
บ่
63นะ
บ่
ทดสอบครับ test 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 test
บ่ได้
เจิม
เจิมเลยเจิมเจิม
โอ้ถือว่าไหวนะ ของเขาอยู่ถึงนี่ของผม40เอง41เอง ของผมอ่ะ
40แล้ว
ของผม40เหมือนกัน
ไอ้เนี่ยมันเขาแต่40ค่อยๆแหละมันคนหนุ่ม
<laughs> ไป
ตอนนี้ก็ค่อยแล้วตอนนี้
คน
บ่พักแตกย้อนมันหลายเที่ยแล้ว
คนหนุ่มต้องไปแรงๆหน่อยแต่ว่าเขามัน
ทำนี่
สำนีเก่าแล้ว40กว่านี่เก่าแล้ว
แบตห่างไปที่ไหนเนี่ยคันนี้
เปลี่ยนแบตแล้วมาครับเดี๋ยวนี้
ของพี่มอนก็ห่างไปเทื่อนึงเนาะแบตซื้อใหม่เลยเนี่ยแบต 2,000 เนี่ยแบตแค่แบตน่ะ
แบต20เนี่ยโอ้โหคุ้มเลยผมรู้
เป็น20ขึ้นหน่อยแต่ว่าขึ้นจำยาวบ่
20เนี่ยเก็บที่แบงค์อยู่
ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
โชคงามโชคสวย
แม่นโชคไอ้โชค
สวย
สวยด้วย
โชคหนังเสีย
ไป100
โชคเสียมันดูอันชิ้นมาแตกเดียวนี่
โทรศัพท์ไม่ดีหรอกโทรศัพท์ไม่ดีจริงรั่ว
ครับ
ช่วงมือนี่ช่วงที่เขาโชคมอไซค์น้ำ
ไอ้คันของผมนี่มันโชคหัวกลับนะแม่คณะสินรั่วด้วยนี่
สิ้นรวดเด้สิ้นเอาง่ายเด้
เนี่ยของผมนี่สินรั่วด้วยนี่
เบิ่งต่างกันเด้
โชคหัวกลับอ่ะ ไม่ได้ล้างจักเถื่อคันนี้ก็ได้
โอ้ยเหมือนกันเลยผมเนี่ยบางวันไม่ล้างเนี่ยเห็นพี่มนล้างที่เสียไม่ล้างเลย
เนอะ อืดลืด <laughs> ไม่ได้ล้าง
อัดเนี่ยอัดไอ้ซิลิโคนยัง
อ่ะล่าง
ยังพี่เดี๋ยวผมเอามาอัด อันนี้ของพี่มอน แบต20 แอมป์
โอ้สุดยอดเลย
จวดเลยครับสปีด ถือว่าซื้อได้ดีเนาะพี่เนาะคันนี้เนาะ 5,000นี่เป้ย ของพี่ 5,700 วะ
อ๋อนี่หาไม่หาบ่ หาไปเฉยๆนี่
5,000 นั่นเลย
การท้วนเลย
5,000 แถมยังฟรีดาวอีก
5,000เราฟรีดาวพร้อมนะ
โชว์จะงวดดิ
โชคหาครับ
หางวด
มันหางวดละหางวดละพัน
งวดละพัน
โอเคโอเค
โตบโตบเลย
บอกตัว
แต่แบบเท่ากับ4 งวดเนาะเอา
เมน
ไปก็สี่
ของ
4 เดือนเนาะ
ของขนาดของพี่มอน
เดียวเดียว4 เดือนเนาะ แป๊บเดียวดิ
อยู่แล้ว ชอบแบบนี้โอ้โห ใจเลยยี่
ของกวางต้องใช้วิ่งรุ่นนี้นี่
เดี๋ยว
ใช้ได้รุ่นนี้
เปลี่ยนพี่กว้าง
เป็นอยู่จะเป็นอยู่
ขันใส่แอมเนี่ยรอนาทีแรกเราก็ออกก็รอหลังเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอนานะเฮียงไรนะ
รอหลังมีก็รอนานเลย
โดดขึ้น จากแพ้เสื้อมันดิ้งนี่แหละ เทวดาซาจะบ้องเห็นป่ะ แย่งไร
พี่กวางสนใจนะคันนี้โอ้
เทิร์นก่อน
เถินเลย
เทิร์นมันเอาวะ
เถินว่าเอาพี่มันบอกให้ไปขายให้คนไทย ถ้านั่นน่ะ ต้องไปขายให้คนไทยแล้วลองมาซื้อใหม่มันวางงี้เนี่ย ผมพี่กวางได้ว่า2,000
เหนียวขนาดนั้นก็คันอัน มาหน้ามัน
เออ
การไปได้ดิ
ผมมันบอกไม่ได้ขอมาแล้วเมื่อวานนี่ขอมันเถอะนะขนาดบอกว่ามึงเอาหมวกกันน็อกมาให้เด้อวันนี้ บอกไอ้ บอกมืออื่นกูไม่ได้ขี่ตัวกูไม่ได้ขี่ตัวป่ะ <laughs> โทรไปเมื่อกี้นี่บอกให้ มันเอามาให้มันบอกกูไม่ได้ขี่ตัวพรุ่งนี้มา
โอ้ยไปซื้อหัวโมได้ตาม
โอ้ยจะมาเอามาใส่หมวกนอกกันมันสิล่ม
นี่
มันใส่มันจะบนนอก มาใส่ล่มรถเลย กันนอกเนาะ
กันนะ
กันมาใส่แต่กับบ่นอกนะ บ่ล่มจะเทียซ้ำนะ
ไอ้โค้งอย่างเดียวกันเลยเนาะโค้งเหมือนกันเลยเนาะ
ครับ
ดูสายเลยโค้ง
โชค
รูปทรงเดียวกันเลย
เขาต้องมาโชคเขาอย่ามันหลวมย้ำชีดมันไปอย่ามันโยกแค่นั้น
อืม
มันไหลขัดไหลโยกนะมันจะมันหลวมอย่ามันไปรถมันเสียทุกนะ
ครับ
โทษหน้าก็ว่าแล้วล่ะ
โทษครับ
เขาเบิ่งเขาเบิ่งอยู่เขาอย่ามัน
ไป
แกนมันหลวมนะแกน
4 ทุ่ม
ยี่โชคหลวมนะ
ตามปี
คลิปนี้บ่าวโคราชบ้านเองก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวโคราชบ้านเอง ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ